くさないでしょ。
สวัสดีครับ เราอยู่ช่อง NARU เรามาอยู่เกม One Punch Man The Strongest Server 598 นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดต ID กันนะครับ ว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง อย่างแรกก็ ผมเพิ่งทำ support ถึงเวล 160 วันนี้เลยนะครับ ตอนนี้เลยเมื่อกี้เลยนะครับ ตอน 9:46 นะครับ ไม่ใช่ 8:46 ครับ ก็เดี๋ยวเรามาเคลียร์ของพวกนี้กันก่อนนะครับ ภารกิจตรงเฮาส์ก็เคลียร์เหมือนเดิมเลยนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาใหม่นะครับ มีแค่ raid ปู่บอมเข้ามานะครับ ก็เข้ามาหลายวันแล้วนะครับ เหลืออีก3วันนะครับ ผมยังเคลียร์ภารกิจรายวันยังไม่เสร็จเลย ก็เดี๋ยวเราทำภารกิจรายวันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อัพทักษะเดี๋ยวผมค่อยมาอัพที่หลัง เพราะตอนนี้ไม่ได้ใช้ ก็เดี๋ยวเราไปปลุกตื่นโกริบาสกันก่อนเลยนะครับ
シュラモード。このグロリバースを倒すことなど不可能なのだからな。
ได้แล้วนะครับโกริบาส ssr+ นานมาก ก็เดี๋ยวเราไปเสกทีมหลักกันนะครับ แต่ผมเสียดายคือผมไม่มีการ์ดคืนค่าเลย ต้องปั้นใหม่หมดเลย ก็เดี๋ยวเอาไปศูนย์วิจัยก่อน
このグロリバースを倒すことなど不可能なのだからな。
เดี๋ยวเรามาอัพกันนะ ว่าจะได้ถึงกรอบไหนนะครับ ตัวนี้ แต่ของทองผมยังไม่มีให้มันใส่เลยอ่ะ คือ ID ผมได้แต่พวก HP โจมตี HP ป้องกันหมดเลยนะ โจมตีแทบไม่ได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็มีการเตรียมของไว้แล้วนะ บางส่วน เตรียมของแบบอัพตัวละครให้มันขึ้นกรอบทองกรอบเกือบกรอบทองนะครับ เพราะถ้าได้ตัวมาเราได้อัพเลยไงครับ ได้เอาไปเล่นได้เลย วันนี้ก็น่าจะได้แค่4ดาวนะครับเนี่ย ปลดไปเรื่อยๆนะครับ ปลด3ดาวแล้วนะครับ
このグロリバースを倒すことなど不可能なのだからな。
เดี๋ยวเราปลดตรงนี้กันก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาฟาร์มทักษะที่หลังนะครับ ปลดดาวม่วงด้วย แต่ดาวม่วงผมอัพไม่น่าจะได้ขึ้น1ดาวหรอก เอาทันพอดีแต่ ไม่มีดาวม่วงให้อัพอ่ะ เดี๋ยวให้มาอัพที่หลังแล้วกันนะ สกิล โห ตังค์ไม่มีเลย เดี๋ยวค่อยมาดันที่หลังแล้วกันนะ สกิล เดี๋ยวเราสลับของกันก่อน
身体機能
ใช่ โอ้โห ตังค์ไม่มีจริงๆอ่ะ
今日の俺は
こいつら協調性なさそうだ。
เดี๋ยวผมขอดูโฆษณาก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดตอน ดูเสร็จเลยแล้วกัน เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ ดูวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากดกันต่อ ก็เดี๋ยวเราไปอัพตัวกันต่อเลยนะครับ
このグロリバースを倒すことなど不可能なのだからな。
ไอ้ตรงนี้ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาอัพตรงนี้กันก่อนนะครับ เฮ้ย แต่ผมไม่ได้เตรียมทำขึ้น2ดาวเลยอ่ะ ลืม โอ้โห ตังค์ไม่พอ อัพนี่ก่อนแล้วกัน โอ้ ขาด100ตายห่าแล้ว เอา44ก่อน สี่ห้า ไอ้สี่สี่เอง50นะครับ อัพสุดได้แค่นี้นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาใส่ของกันก่อนดีกว่า
こいつら
ของผมก็มีแค่
身体機能の向上だけでなく、
อย่างเดียวเองอะ
精神の高み。この俺にでかい。
น้อยมาก หมายถึงของทองนะมีอย่างเดียวเองที่
こいつら
今日の俺は
มันดีๆอะ ที่มาใส่โกริบาสได้
このグロリバースを倒すことなど不可能なのだからな。
อยากได้เป็นโจมตีความเร็วอะครับ หาโจมตีความเร็วแป๊บนึงนะครับ โอ้โหโจมตีความเร็วไม่มีเลย โอ้ตายแล้ว
ほんと、私がいな。
今日の俺は昨日より強い。
เราดูก่อนว่า
ほん。
อันไหนมีโจมตีบ้าง
こいつら協調性な。今日の俺はこいつら
ซ้ำนะครับ
こいつら協調。
เป็น HP มากกว่า
この俺に怪人主体の新世界が
งั้นตรงนี้ก็ต้องไปหาเป็นโจมตีแล้ว
なのだからな。
โอ้ไม่ต่างกันเลยเอา HP ก็ได้กัน ก็เดี๋ยว ถ้าเอาเรื่อง PVP กับผมทำเป็นแบบคลิปแยกเลยนะครับ PVP นะครับ ก็อัพตัวละครก็มีประมาณนี้แหละครับ เรารับของก่อน เดี๋ยว PVP ผมทำเป็นอีกคลิปหนึ่งเลย ก็เดี๋ยวผมมาพาลงด่านนิดนึง ด้วยโกริบาสนะครับ
俺様のアシッドブレスで溶けてなくなるがいい。
โดนกัดก่อนตายหมดเลยนะครับ อย่าจัดใหม่ เอาประมาณนี้แล้วกันนะ
俺様のアシッドブレスで溶けてなくなるがいい。
แต่ถามมันของผมก็ยังปั้นไม่ค่อยสุดเลยนะ มันไม่ค่อยแรงเลย แต่ก็พอได้อยู่นะครับ วันนี้อาจจะมี2คลิปนะครับ ก็นี่อาจจะเป็นคลิปแรก และคลิป PVP เป็นคลิปที่2นะครับ ก็ตีเคลียร์ให้เสร็จก่อนเลย
俺様のアシッドブレスで溶けてなくなるがいい。
ใช่โกริบาสนี่คือถ้าตีแล้วฝั่งศัตรูอะ ติดอะไรนะกัดก่อนปุ๊บแล้วตายอ่ะ โกริบาสจะได้เลือดเพิ่มแล้วก็ ถ้าเลือดมันหลอดมันเต็มใช่ไหมมันก็ได้เม็ดเจมเพิ่มมา1นะครับเดี๋ยวเราดู กันชัดๆนะครับ ตอนนี้ไม่เพิ่มนะครับเพราะยังไม่โดนกัดก่อน โดนปุ๊บนี่เพิ่มมา1จุดละ นี่เพิ่มอีกแล้วเงินเลือด ตัว UR ตอนนี้ผมก็เล็งไว้น่าจะเป็น เจนอส แล้วก็โกเฮสึนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าต้องข้ามไปเอาแฟตก็คือน่าจะต้อง ไม่เลือกตัวหนึ่งคือน่าจะ ไม่แน่ใจว่าจะไม่เอาตัวไหนอะ เพราะแฟตมันมาหลังโกเฮสึอะ เพราะมันเก็บไม่ทันอยู่แล้วมันได้แค่2ตัวนะครับของผมอะ แล้วมันเก็บยากมาก แล้วแฟตอันนี้ก็จำเป็นมากเลยนะแฟต มันแก้ทางพวกซุยริว อะไรต่อ คิง พวกตระกูลไล่โจมตีอะครับ เขาแก้ทางหมดเลย เหมือนมันพลิกเมตา เก่าให้มันเล่นไม่ได้หมดเลยอะ ผมกลัวแบบว่าพวก เผาไหม้ไปใช่ไหม แต่มัน ตัวถัดไปจากแฟตอะ มันแบบว่าแก้ทางเผาไหม้นี่ก็คือจบเลยนะครับ ผมก็ ไม่รู้จะเอาไงดีอะครับ ก็ยังแบบว่าคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรดีเนาะ เพราะถ้าเอาไปปุ๊บแล้วโดนแก้ทางตัวต่อไปเลยก็จบเลยนะครับ ผมก็หวั่นๆอยู่ อันนี้ก็อย่ามาลืมเล่นกันนะครับ เพราะมันเป็นภารกิจรายวันนะครับ แล้วอันนี้ก็ของดีด้วยนะครับ ก็ เหมือนจะเป็นสุดท้ายดูก่อน เปิดได้ไหม ได้ อันเนี้ย ถ้าขึ้นท็อป5ได้เราจะได้นี่นะครับ กล่องวิจัยคอนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เลือกเอาเลยว่าจะเอาไหนนะครับ อันนี้ก็น่าต้องแลกมานะครับ เดี๋ยวเราไปอัพที่เฮาส์กันต่อกันเลยแล้วกัน 1วันก็ทำอะไรไม่มากเลยครับ ก็เคลียร์พวกของรายวันไปเลยนะครับ ใส่ไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้อัพไอ้นั่นไว้ ใช่ ตรงนี้ก็เพิ่มพลังเยอะเหมือนกันนะครับ เยอะมาก ก็ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็ให้ดู เพิ่มทีละ200อ่ะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วมันไม่ได้กดครั้งเดียวด้วย กด10ครั้งก็2,000แล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวผมขอกดให้เสร็จก่อนเลยนะกัน ได้ไม่ต้องมากดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตังหมดสวยแหละ ใช่ เดี๋ยวเราไปดูที่อันดับกันก่อนเลยว่าตอนนี้ผมอยู่อันดับที่เราเท่าไหร่นะ อันดับตอนนี้ก็อยู่ที่ 15 นะครับ เหมือนจะดันสู้ไม่ไหวนะ เดี๋ยวเขาจะดันใหม่นะครับ ผ่านด่าน 36 นะครับ ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่ 16 นะครับ เป็นด้วงอาชูระคาบุโตะนะครับ แล้วก็กิลอยู่อันดับที่ 3 นะครับ เพิ่งตกมา งั้นส่งนี้ไปก่อน ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
草ないでしょ。